สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดต้มอึ่งแซ่บๆ นะครับ ต้มอึ่งแม่ไข่อีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝนตกนะครับ เฮาก็ได้กินอึ่งนะครับ ไข่ล้วนทุกตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่ง สิโชว์ให้พี่น้องเบิ่งจักบาทเนี่ยนะ ขออนุญาตนะครับ เบิ่ง <coughs> พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่มาก แล้วบัดมีแต่ไข่ล้วนๆ เลยนะครับผม มาเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากกินนำบ่ นี่มาครับมา แซ่บๆ นำกัน น้ำบ่หลายปานใดดอกมื้อนี้ จวดๆ เลยครับ ก่อนไปโรงเรียนพี่น้อง จัดเลย ฝนกำลังตกดีครับ อึ่งก็กำลังออก แต่ว่ามันมียามของมันเด้ครับ บ่แม่นว่าออกแต่ยามฝนนะครับ โตใหญ่คักใหญ่แน่ครับพี่น้อง มา จัดโตนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ พุ้นนะ โอ้ย เบิ่งไข่ครับ ดูไข่เน้นๆ เลย เน้นๆ เลยครับ มาเด้อครับเด้อ มัน แซ่บ พี่น้องบางคนว่ากินไข่หลายๆ ก็วินว่าซั่น สำหรับผมนี่แฮ่งกินหลายแฮ่งแซ่บครับ บ่วินเลยพี่น้อง บ่รู้สึกวินเลย ออนซอน ไข่ใหญ่คักใหญ่แน่ ลูกโดดก็มี คำละโตบ่ได้ดอกพี่น้อง โตบักใหญ่ สุดยอด พี่น้องว่าตะกี้คือบ่ ได้ยินว่าบ่กินหัว <laughs> ลองกินลองเบิ่งครับ ลองอะไรใหม่ๆ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ไข่ทุกตัวอีหลีเด้ มันมีอีกก็สิซื้ออีกครับ หากินบ่เป็น ต้องซื้อครับ ไข่เหี่ย ผมเอาลูกโดดใส่นำครับ โอ้โห มีแฮง สุดยอด สดร้อนๆ ตัวนี้กับไข่ แล้วเราต้องเช็คข้างในนำ ยำกระดูกไปเลย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ไข่ สุดๆ เสร็จละ แซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งแหน่ ไข่บักใหญ่ ไผสิกินเบิด คำเดียวนะ ไผสิกินเบิด อื้อหือ มัน อร่อยมาก สุดยอด เป็นก้อนเป็นก้อนเลย ขา ใหญ่ สุดยอด เอากระดูกสันหลังมันออกก่อนครับ บ่วินเลยพี่น้อง อีหลีบ่ได้เว้าเล่น ตัวนี้บ่ไข่บ่ แม่นไข่หรือแม่นหยังน้อนี่เนาะ <laughs> บ่กล้ากินพี่น้อง น่าจะบ่แม่นไข่ อันนี้ก็บ่ไข่ครับ แล้วแต่โตเด้ เฮาสิมมเข้าปากเลยบ่ได้ เฮาต้องเช็คก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ